กลับมาช่วงนี้ติดตามข่าวสภาพอากาศกันบ้างค่ะ เตรียมตัวเอาไว้เลยนะคะ ช่วงวันนี้และวันพรุ่งนี้ สิบห้าถึงสิบหก ตุลาคมในหลายพื้นที่ทั่วประเทศเนี่ยจะต้องเตรียมรับมือกับฝนที่ตกเพิ่มมากขึ้นนะคะ
ครับ
โดยเฉพาะในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนค่ะ ส่วนร่องมรสุมกำลังแรงนะคะ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำก็จะทำให้ทะเลอันดามันนะคะ แล้วก็อ่าวไทยมีฝนตกต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ อ่าวไทยตอนบนคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเนี่ยคลื่นก็จะสูงมากกว่า สาม เมตรนะคะ ขอให้ชาวเรือระมัดระวังด้วย แล้วก็ควรที่จะงดเดินเรือในระยะนี้ประชาชนสามารถติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาได้นะคะ ที่เว็บไซต์ ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือว่าจะโทรไปที่สายด่วนพยากรณ์อากาศ หนึ่งหนึ่งแปดสอง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ได้เช่นกันค่ะ
พูดถึงเรื่องของฟ้าฝนนะครับหลายจังหวัดก็ได้รับผลกระทบอย่างหนักไปดูที่สตูลกันก่อนนะฮะมีการสั่งปิดโรงเรียนกันบ้างแล้วโดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอละงูแล้วก็อำเภอมะนังที่สตูลนะครับฝนตกหนักทำให้น้ำฝนนั้นไหลระบายลงสู่คลองละงูแล้วก็ไหลลงสู่ทะเลอันดามันแล้วก็ยังทำให้ปริมาณน้ำในคลองละงูเนี่ยเพิ่มขึ้นตลอดเวลานะครับซึ่งก็เป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นโดยช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ทางด้านนายเอกรัฐหลีเสนผู้ราชการจังหวัดสตูลนะครับก็ลงพื้นที่ไปตรวจที่ฝาย ดุลสนนะครับอำเภอควนโดนแล้วก็สะพานตำบลฉลุงอำเภอเมืองนะครับที่มีการปักธงแดงเพื่อให้ประชาชนเนี่ยรีบย้ายสิ่งของออกจากบ้านก่อนที่น้ำป่าเนี่ยจะไหลเข้าท่วมนะครับแล้วก็เฝ้าระวังกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทางด้าน ทางด้านรองผอ.นะครับของสพป.สตูลนะฮะก็เดินทางไปที่โรงเรียนนะครับหลายแห่งในอำเภอละงูอำเภอเมืองนะครับแล้วก็มีอีกหลายจุดนะครับแล้วก็บอกว่าให้พาเด็กนักเรียนนะครับไปอยู่ในที่ปลอดภัยก่อนสั่งปิดโรงเรียนไปก่อนนะครับจนกว่าสถานการณ์น้ำจะเข้าสู่สภาวะปกติอันนี้เป็นภาพผู้ว่านะครับที่ไปลงพื้นที่แล้วก็ให้สัมภาษณ์มาซึ่งผู้ว่าก็บอกว่าสถานการณ์น้ำในสตูลเนี่ยที่ได้เห็นเนี่ยมีฝนตกหนักมากว่าสองวันนะครับตรวจระดับน้ำสูงเนี่ยถึงหนึ่งร้อยสามสิบเซนติเมตรเลยครับขอให้พี่น้องเนี่ยเตรียมตัวรับมือใครที่มีบ้านเรือนอยู่ริมคลองแล้วก็ฝนยังตกอยู่ช่วงนี้นะครับเป็นมรสุมที่สามารถพัดเข้ามาในพื้นที่ได้ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ
ค่ะ ช่วงนี้ฝนฟ้าคะนองนะคะ ขยับมาที่จังหวัดตรังกันบ้างค่ะ ใครที่ปลูกต้นไม้สูงๆเนี่ยต้องระวังเลย แม่ลูกเขาไม่อยู่บ้านแป๊บเดียวเองค่ะ ปรากฏว่าลมกระโชกแรงนะคะ พัดเอาต้นตีนเป็ดหล่นลงมาพังลงมาทับบ้านเลยอ่ะแล้วเพื่อนบ้านก็โดนไปด้วยนะคะ
ครับ
ซึ่งผู้เสียหายหนึ่งท่านที่ชื่อว่านางเทียบน้ำพัทลุงค่ะ กล่าวว่าอาศัยอยู่กันในบ้านเนี่ยสามคน ช่วงที่เกิดเหตุนางเทียบแล้วก็ลูกเนี่ยออกไปที่สวนห่างกับบ้านประมาณหนึ่งกิโลเมตร พอเกิดเหตุเพื่อนบ้านโทรมาแจ้งค่ะ ว่าต้นไม้เนี่ยไปล้มทับบ้านเสียหายจำนวนมาก จากนั้นเจ้าตัวเดินทาง กลับมาถึงบ้านเห็นสภาพเข่าทรุดเลยนะคะเพราะว่าบ้านเนี่ยโดนต้นตีนเป็ดต้นใหญ่ที่ปลูกไว้หน้าบ้านหักโค่นลงมาตอนนี้ก็ยังประเมินความเสียหายไม่ได้เลยซึ่งช่วงบ่ายก็จะมีเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบแล้วก็ประเมินความเสียหายนะคะส่วนทางด้านเพื่อนบ้านอีกคนหนึ่งที่มีชื่อว่านายสมใจค่ะเล่าว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยตนเองแล้วก็ครอบครัวอยู่ในบ้านห้าคนนะคะคราวนี้ฝนตกเกิดพายุอย่างหนักเลยทันใดนั้นค่ะต้นตีนเป็ดก็ได้หักโค่นลงมาทับบ้านนางเทียบแล้วก็บ้านตนเองเสียงดังสนั่นหวั่นไหวไปหมดตนเองตกใจเลยออกไปดูนะคะปรากฏว่าโอ้โหบ้านเนี่ยถูกต้นไม้ทับจนแทบจะมองไม่เห็นบ้านแล้วว่าคุณเทค
ครับใครบ้านต้นไม้เยอะต้องระวังกันหน่อยนะครับ